อย แล้วต่อยแต่ดีเนาะ
เราเด้งดึง
FC กันเลยเมื่อไหร่มาไล่ทางไหนนี่วันเกิดนี่แม่
300,000
อะไร
นวบกับบาฮาได้คาไว้ บาฮาได้กินไว้ฟรีมา
ยูริ พอพี่พูดขนาดนี้นะลูก
จากวันเกิดแห่คนเป็นแสนได้กินไว้จะขวดหนึ่งคือสีมีแห้งข้อบักแห้งมา
อยู่ข้างนะลูก พ่อลุงไปซื้อให้กันเลยเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้ครับ
บอดเป้ก็กินไว้จะลูกเด้อ
เออ
เพชรคะแนนนะเพื่อนแน่
เออ
เอาเข้ากับซิมแห้งแต่ บอสตัวกับกินไว้ได้ลูกโรเบิร์ต
นั่นนะ
กระซิบเลยอันนี้กระซิบ
ใช่
ได้บอกงานชิวๆเบาๆตีแต่ละคนก็หนาเต็มเลย
จัดเต็มแงง
ก็เบาๆนะ
เอ้า น้ำมูลมีรับเชิญเหรอ
เอา
ขึ้นลำไหมนี่
ไม่ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย
ไปดูไปให้ซีดู
ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย
ปาดอุ้ย
ครับ
เดี๋ยวไม่อยู่โกงคุณด้วยถู เนาะโอ้ย
เอา
ออร่าเนาะตั้งแต่เปิดตัวมาอยู่ค่ายมาลงมาลัยปังมากเนาะบ้านหงบ้านฮัก
ขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับที่ support และสนับสนุนนะครับ
แล้วกับ กดหนวดกดเข้าในเรื่อง อะไรดีกว่าครับ
กำลังครับ
แค่น้ำอยู่
ที่ใครนะ
ตามกับไอ้นี่เหรอ เจอกันนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันนะครับผม ตอนนี้เจ้าของงานวันเกิดกำลังขึ้นหน้าขึ้นผมนะครับ
เดี๋ยวหรือว่าสลับเลยไหมอันนี้เสร็จแล้ว
ไม่
เดี๋ยว เลยไหม
เอามันมานี่
ไป บอสขา อวยค่า
เร็วมาก
ลุยผู้เดียวแท้เนาะ
ตัวแถมหรือเปล่าทำไมไม่แจ้งก่อนล่วงหน้าว่าจะทำผม ไม่ได้เผื่อเวลามาทำผมเธอนะ
มันจะเป็นตัวบอกเรา มันจะเป็นตัวสื่อถึงอนาคต
ยูริจืดเลยว่ะ
ใหญ่สูงดิ
เออ
เริ่มใส่ตลอด
อุ้ยขนาดหน้าสวยเรายังรอดเลยอ่ะ เราไม่ได้กลัวใครหรอวะกล้อง
เพราะว่าเราใช้
กล้องเอามาสิทุกวันนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะโทรศัพท์นะ
เสียบไปไม่ใส่
เอาแล้วอันนั้นของหนูที่ไม่เอาไป
บนโต๊ะบนโต๊ะมันเสียบรุ่นนี้นี่
ครับ
อันนี้ค่อย
ลองเพลงนะครับ
ต้องจ่ายแบงค์อยู่ไหมแป๊บเดียว
ซองบอสลอง
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์
เอาของหนูไปหมดเลย
เซอร์ไพรส์ก็คือ
สุดท้ายคือไปลอง
เมื่อนี่สิกินใบมาเมาหรอกกับสิไห่แต่มันเกิดยุรีนี่ เอาคือไห่งงเอาคือไห่ปลาปื้มไหม ปลาปื้มแบบ ไม่คิดว่าน้องยูริจะมาไกลขนาดนี้จากไอ้หนุ่มเซอร์เลอไอ้หนุ่มเอ้ยก่อนโลโซ
ดีดีในเป๋า
บีเน็บดากเป็นตาเบ้ายากปากเปียก แต่วันนี้เขามาถึงตรงนี้ได้แล้วเราก็ร้องไห้แป๊บ แต่ว่าบายก็เป็นตาแซบอยู่เนาะ มาลายหลักแสนแรกบายสัก5 ขวดก็คงไม่บินนะแม่เนาะ
เออ
หรือแม่ฮักจะถือมาก็ไม่ว่าเอ้าคือขอข้าวใส่มือคือขอเปลี่ยนใส่มือเนี่ย แล้วจะกลับมาจากญี่ปุ่นคือขอเปลี่ยนกินเปลี่ยนแทน ไม่เหมือนไรดิ รูปอยู่ รูปอยู่มาเด็กออกการที่ไม่หลุดรูปอยู่
พิธีกรก็กินเหล้ากินไวน์นะคะไม่กินเหล้านะคะ
ป้า
เอาเปลี่ยนเขารสนิยมเลยเหรอ
เปลี่ยนเลยวันนี้
เอาผู้ใดเอาหลวดประมาณข้อมา ลวดอันสายไฟอันเล่นสูงไหม
โอ้
เหลี่ยมๆ
ค่าทำผมจ้ะอันนี้ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าค่ะ
ว้า ตายละ
มาทักทำงานหนัก
พากัน แต่งตัวทำงานพี่น้องคนนี้พากันแต่งตัว คอนเสิร์ต Happy Birthday บอกมีอย่างแนมาเดียวมือนี่ว่าฟังดู
คอนเสิร์ตมาเดี่ยวเต็มวงวันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวเราคนโชว์เหรอ
คริสติน่าตีนี่
เอาจะจับไม่แหมผู้ใดเสนออย่างไรตัว
ไม่ใช่วันนี้คือเดี่ยวไมโครโฟน
แซติซีตี
และแซมวันนี้คือเดี่ยวไมโครโฟน
โอ้ยอย่าให้คือตาหน่ะดอตาหนากูเนี่ยเอา
เราแซ่แต้อันนี้แต่แซ่
แซตัง
เนี่ยก็เป็นสุดจีมาแต่ใส่
เอาเมื่อ
จังหวะ โอ้
ใช่คนละที่
คนละทิศ
เมื่อใส่อีก
จะไป
เรื่องนี้
อยู่ในรถด้วย
เมื่อไหร่
รถคันนี้
เลิกแล้วนะมันจะกลับ
ไม่รู้
แล้วเสื้อไปไหน
เอาละมืออื่นไปงานสิ
กลับมาเอา
น่าจะมาไปเพราะว่า
มันล่าบนกับสองมือ
ลานานๆเลย
เออ
มึงกลับมาก่อน
เอาไปใจแล้ว
จังกลับมาเอาพร้อม
ป้าตีแท้กูได้เสียกู
มีแผลไล่อีกบอถามเนี่ย
จังกลับมาเอา
ลาไปเลี้ยงลูกที
มีแผลไล่อีกบอ้
ได
ที่ว่า
อัง
พรุ่งนี้เบื้องหลังประชุมทุกฝ่ายเที่ยงตรง
โอเค
ประชุมหารือศิลปิน วางแผนระบบศิลปินใหม่
เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ให้เติมนึง
<laughs> แล้วเจ้าจะรู้ว่าข้าเป็นคนแบบไหน
นี่มันมาแล้วครับบอสนัดมัน
น้องก้อนคนดีนะ ขอให้ลากลับบ้านอย่างมีความสุข
เออ
เนี่ย
2 เดือนไปเลยบอสบอก
ถึงวันที่สอง
เอามึงลาน้อยจัง
เออ
ไม่เดี๋ยวจะวางระบบให้ใหม่ตารางต่อไปนี้ศิลปินทุกคนจะมีตารางงานของตัวเองเหมือนโรงเรียน จันทร์ถึงอาทิตย์จะได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง
เต็มบ่ เต็มบ่
จะได้มีเวลาส่วนตัวตัวเองมากขึ้น
จะได้มีเวลาไปทำธุระวันนี้
ใช่
จะได้มีเวลาไปทำงาน
เอาคนนี้
พัตมี่นี่นะเบิร์ดพี่ที่ใส่พัตมี่นี่ล่ะตะกี้กับพ่อมี่ดอก
กูบ่เชื่อมึงหรอกน้อง
อีหลี
สาบาน
จริงจัง
จริงจัง
แต่อันนี้เลิกที่เราไปกับที่นี่มาสอบมา
ได้พิมพ์
โอ้ย
เห็นไหมล่ะ
บ่มีเลย
ทำไมทำให้ผิดหวังเอา
ที่หนู มาไปที่กัน
บ่มีอีหลี
ขับรถมา
แต่กับบุคคล
พูด
เตรียมที่
แต่
พูดพูด
เตรียมแก้เตรียม
จะไม่ย้องใครเพราะ
ว่ามาแล้วสิไงว่ามาแล้ว
ย้องมันไม่ขึ้นนะ
นั่นแหละจริงๆบอ
ว่าได้ไง
แล้วบ่ขี่ข้ามเองค่ะ
ต้องยุ่มนะบอทำยอง
แม่ก็ยุ่มเหมือนกันค่ะ
โอเคโอเค
โอ้ ต้อง
ทำ
อยู่ไปนี่สิตกไปเจ้า
ให้บอสเอาบัญชีร้านโอน
เอาเหรอ
ค่าแค่หมูอะ
อะไรล่ะ
ค่าแค่หมู
เป็นของออกสีผิวของ
อย่ามาทวงเงินออกซื้อเขาจึงหัวคอยเป็นหนี้คน
เขาก็เลยท่วงเลยไปท่วงเลยน้ำปวดขี้มัน
หนูไม่ใช่
ฟ้องไหนอยู่บ่
บัญชีปลายทางไม่ใช่ของ
ฟ้องไหมนี่
ห้ามทวง
ฟ้อง
ฟ้อง
บัญชีปลายทางไม่ใช่
ไหมนี่
ฟ้องเลยดิ
ของหนู
ข้อหาเสียมเสียชื่อเสียง
เหลือแต่ตรงนี้หลัง นะฮะ
จะมีหลักฐานเลย
เสีย
มีหลักฐาน
แต่ไม่ได้ไง
จะแต่งหน้าดู
หลักฐานเท็จหลักฐานปลอมเหรอ
บอน
จะแต่งหน้าดู
บอนผู้ใหญ่บ้านนี่คอยมีหลักฐานยืนยันเจ้าต้องเสียเงินให้คอย10,000คอยมีคลิป้
ได ติดทีนั้นได้อยู่
คอยมีคลิปเด้อของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาเอาเงินต้องหมายเรื่อง10,000มันเอาออกซื้อมากลางกันเลย
หมื่นก็หมื่นอีหลีห
10,000อีดี
มื่นดองแหม แม่เดี๋
ไปเปิดพอดีเหมือนกัน
ยวอัปเดตพรุ่งนี้มีประชุมครั้งยิ่งใหญ่ของบริษัท
เอามาขอนแก่นวันแรกก็ประชุมเลยเหรอ
มีประชุมใหญ่มาก
ชุมใหญ่เลย
แล้วแซม โอ้แต่ว่า
ไม่ขอแล้วมัน
ไม่มีแต่ทีม
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง ประชุมเรื่องการทำงานของทีมงานเบื้องหลังด้วย ว่าบริษัท
บริษัทจะบอกว่า อันนี้เหรอ delay เหรอ
จ่าย delay นะ
ใจชาเนอะ
delay พนักงานแบบนี้เดียว delay พนักงานก็คือแบบว่าอะไรแม่เออยังก่อน
เอ็นไทบอก
เออเอ็นได้
ตายแล้ว
แจ้งล่วงหน้า30 วันนะ
ก็นี่ไงพรุ่งนี้วันแรก
นับเลยเลย อย่านึก
ค่าตกใจด้วยนะ
ไม่นี่ไม่มีเป็นระบบนะ ไม่มีในระบบนะ
ไม่ซื้อในบริษัทมาด้วย
ไม่ได้ขึ้นประกันสังคมนะ
จะได้เอาซื้อบ้านกลางมาดูใครมีบ้างไม่มีสักคนมาดู
งวดต้นงวดว่ะ
งวดชนงวด
ไม่มีใครมีรายชื่อเลย
ตายแล้ว
ก็เสียครับ เพราะว่าเสียก็คนอยู่แล้ว
ไปฟ้าไปกล้องมึงฟ้าวไป
โอ้ยจะเป็น
จกไปเบิร์ดมันจะมีหู้มีอย่างก็แง่เข้าไปเบิร์ดมึงก็เลือกหู้แน่
เออ
บบี้กระสางหู้กันนะ
ผู้ใดชักกับเขาพี่แซมเหรอ
สีแกม
เอาเหรอไอ้หมอไอ้นี่
ข้าวมาแล้วนะ
ไม่หมดสแตม
สีแกมข้าวมาแล้วจ้านี่ค่ะ
หนูมากินข้าวลูก
จ้า
ใครจ่ายให้หนู
อสมค่ะ
เอามาจ่ายแม่แซม100ลูก
แม่จ้า
ต้องหนู
แต่ได้เองหรือเปล่านี่แต่เองหรือเปล่า คือเท่ากับแต่ลูก
แต่เหมือนอุ้ยไอ้แต่งจริง
หนูต้องไปทำ
แต่คือไอให้
ๆแต่เหมือนนางอุ้ยไอ้เลย
แล้วไปใส่อันแอปวิ่งอีกบันนี่ว่ามันผีปอบ
คืออะไร
แอปวิ่งแอนอุ้ยไอแต่งหน้า
อ๋อแล้วจะไม่ใส่เสื้อยีนเสื้อแต่ส่ง
ถามใส่เสื้อยีนบ่บ่
พี่น้ำอุ่นก็ยังอยู่ไม่ที่เลย
เอาก็ขึ้นเวที
ยา
ก็แต่งอย่างนี้ทุกวันเดล่าไม่ใช่หรอ
เอฟดีเหรอ
เอฟดีลูกน้ำอุ่น
เอฟดีแบบหนักเลยนะ
เอ็มวีมันไม่ลงพื้นอะไรมันหมดก็เลยได้ใช้อันที่มันขึ้นเวที
เงินไปฝากไปละเงินสดน่ะ
แอบร่วมเลย
ป้าดงวดรถดวงหน้าตั้ง4-5 เดือนแล้วนั่นน่ะ
พี่หนุ่มพกลูกบอลมาด้วย
เอาไปป้องกันไง
เออเห็นไหมเห็นบ่รู้ยัง
สกายสกายให้นมมาพื้นเธอเมื่อกี้นี่คือพาฉันไปมาพื้นเธอไหม
เรื่องจริง
อันนี้
เว้าพื้นพี่หนุ่มได้ไหม
นั่งมาพื้นเธอนั่งคือไปหาฉันที่ห้องเมื่อกี้นี่ทำเอเซียมรวด นางงานไปจะบอกแต่ไม่ใช่มันได้ยินดอก
เออ ไปยังไง
แล้วมาทำเธอทำแขนพนังเอาไปนูคือว่าอย่างสั่น
นอนห้องเดียวกันห้องเนี้ย
ก็เลยงงว่าขึ้นไปว่าจากสั่น
เออนอนห้องเดียวกัน
แม่
บอเสือดอกออกมาเบิ่งดู
แล้วหน้าว่าเดี๋ยวก็ลอยมาแล้วหน้าว่าเดี๋ยวก็ลอยมา
เด็กน้อย
เหลืออันนี้
ไป
ไม่นี่จะไปฟังแล้วว่าอันบักสกายมันพูดหน่อยตอนถามมันเอวสั่นเอาขึ้นมาจากสั่นเพนหนุ่มขึ้นมาว่าขึ้นมาเบสเบซี่นี่ แล้วก็ไปเลยเราก็ยาวไปเลย เป็นอย่างน้อ ไปว่าอะไรน้อ
เอานอนห้องเดียวกัน
เจนุ่มมันเป็นเจนุ่มมาเลย
โอ้ย
แล้วเป็นแม่เลย
ความรักได้สิแตก
ที่ว่าลูกสามลูกสี่
ความปลอดภัยลดลงเหลือระดับเหลือ10%
ไอ้เป็นตะข่อยผู้เดียวซ่าอย่าเปลี่ยนแต่เป็นทุกคนถอยอย่าล่ามไปหากันเถอะ
พอยุไก่ไม่แซมดูเนาะ
เอา
เอา ไว้ห่า
ใช้เบอร์กันไหนให้แม่ใบว่ากันไหน แม่แซมเบอร์กันไหนแม่คือเขาบาบ อย่างคือไปหาเขาเนี่ย
เดี๋ยวผม
ประกาศมันพูดหน่อยมันจอย
ผมเจียวเอานะฮะผม
แต่มันลงหัว แต่มันลง
ใช่ไหมแต่ว่าหามันสัมผีกันนะ
พี่หนุ่มจอเปิด
จะเป็นอย่างจะเป็นมืออย่างว่าบอกเขาป่ะโอ้ยอยู่สื่อมาเบา มันพระถือว่า
ยังไงนี่
อะไรนู่นไลฟ์สด
เอาในเรื่องอะไรสดตาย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 
เอาลูกไปเลยแฮม
ตี้ไปไหน
เอฟซีก็เรียกงูได้ป่ะนี่
ใหญ่จริงไหม
เยียนไปคอนเซ็ปต์เยียน มีเดี๋ยวตี้มี
เอาเราจะไปกับใคร
นัดน้องเรียกนะ
มีกางเกงยีนกางเกงยีน
ไม่มี
แล้วมึงให้บอกไปเลยนี่ เอาวัดมาจากญี่ปุ่นดิ
พี่ขวัญเดี๋ยวห้องอันนี้ก่อน
แต่ไม่ได้ไปความไปญี่ปุ่น
เอา
แต่ไทยลูกก็ไปมาบอ
ไม่เห็นไป
ว้ายเบอร์เสียค่ะ
ตลอดอันนี้ต้องไปเปลี่ยนกางเกงนะตัวไปใส่ข้าวกูถูก
ไม่มีรูปไม่เชื่อค่ะ
เอาสิคือพี่ถ่ายคลิปพนักงานเขามาเหรอ
ก็เผื่อไว้
พนักงานตัวจริงเขามาเหรอ
มันสิบแมทกันไง
คือในคลิปอะไรกันเนี่ยกูก็ไม่ได้เห็นคลิปอยู่พนักงานตัวจริงมาก
คำไม่นานไปจังจะใส่
ไปไปไปฮอตงานแล้วลูกไปได้เวลาแล้วไปเลยจ้า
บอกให้บอกคุณไทยรอไหมนี่
อะไร
ทุ่มหนึ่งเริ่มไลฟ์เนี่ยพี่เดียว
อย่าเพิ่งไลน์
แต่ละหาเขาตรงเวลาทวนบึ้มขึ้น
ให้รู้จักรอ
เขามาก่อนผมเนี่ย
ให้เขารอเขาแน่ให้เขารอเขาแน่
รอก่อนจ้า
น้องนิกกี้มาก่อนเพื่อนเลยนะวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ
เอาโทรศัพท์ใช่ไหมนี่
เอาผมชาในบอล
อ๋อ
เห็นอยู่แล้วคุณดอ
เห็นจ้า
ของคือว่าติ๋มยื่นมาเป็นติ๋ม
จังหวะ
ไม่มีชุดกี่สักอันเลย
ของกูบ่อึดไม่แซมเอาน้าแม่
ของกูเบิร์ดแม่เสีย
แน่
แต่ว่า
ไม่คุยอะไรที่เราคุยแม่แซมต่อไง
บ่อึดแต่ว่าสิใส่ได้บ่ล่ะ
เป็นแบบชุดที่ไปญี่ปุ่นไงยกมือขึ้นเลย
รอค่ะไปถึงแล้วก็รอบ้าง
ไม่รอเลยจะไปพร้อม
รอหน่อย
แต่ความใจกันก็ตรงเวลาค่ะ
อันนี้บ่ยินยาวไปนี่บ่ยินที่ใส่ด่า คอยเมื่อนั้นตัวเกี่ยวพี่น้องเออตัวเกี่ยวมิวสิก จะเป็นเอาแม่เสียเขาเสียทานอะไรบอกมันแบบเอาตีว่าเสียยังไงก็ไปตั้งนาน ลูกปวดแขน มันคืออุ้มลูก6 ชั่วโมง
โอ้
สนามบินแม่ ยกขึ้นยกลงอยู่ อย่ามันตกเครื่องอย่ามันตกบ่อ มีแบบไหมล่ะ
อากาศแปรปรวนมันนำมาขึ้นนี่ สามรอบ
สวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่าพี่อาร์มคิดถึงบอสเหรอ
คิดถึงมาก
เห็นอัน อะไรนะทักหาบอสทุกวันเลยว่าแบบบอสค่ะคิดถึงบอสมากเมื่อไหร่บอสจะกลับไทยไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้ก็เลยมี
ของฝากอยู่ไหน
ยังไง
ดีโอลูกเร็วๆเด้อได้เวลาแล้วนะนี่
ขนมเรื่องอะไร
โอเคโอเค
ทุ่มหนึ่งเรียวไม่แต่หน้าเลยเหรอ ช้าอยู่นะ
ขอบคุณค่ะของฝากจานจะซามเด้องานแต่คือเริ่มตายละ
แต่อยู่
แต่ของมันเกิดที่หนึ่ง
อะไรนะ ก็บอกอะไรซื้อเล่ฮอนละ20 บาทมันภาษาญี่ปุ่นหรอซื้อมากซื้อมากกูละฮอก็จะกระดิ่งแต่แล้ว
เออขี้ได้ครับลูกรวมก้อนเดียวไกดอก
ไปซื้อนกบนหลังไงของกอง
โอ้
เสียร่มญี่ปุ่นมาผักอยู่
เออ เอาใช้ของเหรียญก็ใช้ของเหรียญหาอยู่ได้ ของเหรียญญี่ปุ่นเนาะ
แค่สิเหรียญยีก็บอกเขาเลย
เอาคนมาคนที่ซื้อของเหรียญญี่ปุ่นมาฝากดิบอดละว่า
เอาเร็วไอ้ซี่เขามาถามเบิ้งอยู่นี่
เบิ้งยังครับ
เอาไงอีหลีบอคือยังไงบอกเพิ่นนั่นล่ะ
บ่ผมกินเซรั่มโตเกียว
นะ
กินเซรั่มกินเซรั่มโตเกียวไม่ได้กินเอาไป
กิน โอ้ยเนาะเขาให้ท่าเขาไม่ได้ให้กินข้าว
เห็นผลเร็วเลยครับ
โอ้เนาะ
เลยเหรอ
หลอกลวงไม่ใช่บ่เสื้อดอก
อันนี้
ใช้เบิ่งดู
อันนี้ใช่แล้ว
ยังเลยครับมันเป็นขวดยังไงนะครับ
เอา
อุ้ยอย่างงงมาก งงมากเลย
กินซะเนี่ย
เข้ากลุ่มปิด2 ทุ่มนะครับ พี่น้องฝากซื้อบัตรจองตัวมีคอนเสิร์ตโฟกซองหลักกับมีนันนี่นู่นหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ exclusive สุด private นะครับ มี FC น้องอยู่ที่บ้าน13 คน
ว้าว
แม่แม่ๆตัวเป้งบอกปา
มีของรางวัลจากยูรีด้วย
ปาด เขาจะรุ่นแม่แม่13ท่าน ว่าจะเป็นชมผู้เรื่อชมแบบใดนะ
ฮัลโหล เออยูสเลย